เล็ม ปั๊มเล็ม <laughs> เอาละครับทุกคน ถอยห่างมานิดก่อนดีกว่าครับ ไม่แน่ใจครับ ถอยห่างออกมานิดนึง เผื่อมันจะเกิดอุบัติเหตุบึ้มบั้มขึ้นมาครับทุกคน <laughs> เอาละครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก พอดีหลังวันสงกรานต์เนาะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ คราวนี้ก็ลุงแหวงก็มีของเล่นมาใหม่แล้วครับ ตอนต้นคลิปก็คงจะเห็นแล้วว่าลุงแหวงเดินไปรื้อเอาตู้แช่โบราณ ตู้แช่เก่าเนาะ ทีนี้เขาไม่ได้ใช้แล้ว ก็กะว่าตู้แช่อันนั้นก็จะชั่งกิโลขายไป ทีนี้ลุงแหวงได้ไปถอดเอาคอมเพรสเซอร์ของตู้แช่มา เห็นว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้เนาะ ลุงแหวงก็เลยเข้าไปค้นดูใน YouTube ว่ามันเอามาทำประโยชน์อะไรได้มั่ง สุดท้ายก็ไปเจอว่าเขาเอาไป DIY ทำเป็นปั๊มลมขนาดเล็ก ปั๊มเล็ม เล็ม เล็ม ปั๊มเล็ม <laughs> ปั๊มลมแบบบ้านๆ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากตู้แช่โบราณตู้นั้นแล้วนะครับเนาะ ก็จะลองเอามาดัดแปลง เอามา DIY ทำเป็นปั๊มลมดู ลุงแหวงก็ได้ไปซื้อไอ้หัวเติมลมแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเอามาทดลองใช้ดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนาะ เพราะยังไม่กล้าลงทุนอะไรมาก เดี๋ยวเกิดว่าลงทุนเอาไปเยอะแล้วเกิดมันใช้ไม่ได้ มันก็จะเสียดายตังค์ครับ ของอะไม่เสียครับ แต่เสียดายตังค์ครับ <laughs> แล้วก็ทำความสะอาดด้านนอกไปบ้างแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะมารื้อดู วันนี้เราถอดฝาครอบตรงนี้ออก ว่าสายไฟมันเป็นยังไง จะต้องต่อยังไงครับ แต่ละรุ่นคอมเพรสเซอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ก็น่าจะแตกต่างกันไป เนี่ย ลุงแหวงได้ตัดสายออกมา ไม่รู้สายอะไรต่อมีอะไรมั่ง เนาะ สายอันเนี้ยตัดออกมาจากพัดลมครับ พัดลมตัวนี้เนาะ ของพัดลมตัวนี้มันคงไม่ได้ใช้ละ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วครับทุกคน ก็หลักๆเลยง่ายๆ ก็ สายไฟที่มันมาจากปลั๊กเนาะ จากปลั๊กตัวนี้ จากที่เสียบปลั๊ก ที่เสียบปลั๊กนะทุกคนเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็สายก็มีแต่รอยปะ <laughs> รอยพันจากเทปพันสายเนาะ นี่ครับ สายพวกนี้ที่มีรอย ที่มันพ่วง มีรอยพ่วงพวกเนี้ย แหวงก็ได้ตัดออกไปแล้ว น่าจะพ่วงไปตามหลอดไฟครับ หลอดไฟมั่ง สวิตช์ปิดเปิดของตัวตู้เย็นเนาะ อันนี้ก็สายมันก็หลักๆก็คือที่มาจากปลั๊กก็เส้นนี้ เส้นนี้ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเนาะ แต่เส้นนี้ก็น่าจะพ่วงไปที่สวิตช์เนาะ น่าจะพ่วงไปที่สวิตช์ เดี๋ยวลุงแหวงก็ว่าจะต่อ เอาเส้นเนี้ยมาต่อกันเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งมันละ เพราะว่าสายสีดำสองเส้นนี่ก็น่าจะเป็นที่มันต่อไปที่พัดลม ส่วนอันนี้มันก็จะขึ้นมาที่ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ คาปาซิเตอร์เหรอ มันเขาเรียกไม่ถูกเนาะ ไม่ใช่ช่างไฟเนาะ ก็น่าจะใช่นั่นแหละ คาปาซิเตอร์ เป็นตัวที่ว่า ตัวสตาร์ท ตัวให้สตาร์ทให้มอเตอร์มันทำงานได้เนาะ ก็ต้องไปดูช่องที่เขามีความรู้เรื่องไฟฟ้า จริงๆ จังอีกทีครับผม แต่ลุงแหวงหลักๆก็จะนี่แหละครับ สองเส้นนี้แหละครับ ยังไงมันก็ต้องไม่ช็อตแน่นอน <laughs> เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อสองเส้นนี้ก่อน ต่อเส้นนี้ให้มัน ให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วก็พวกที่มันเป็น เงี่ยงออกมา เดี๋ยวจะตัดแล้วก็จะ เอาเทปมา พันให้เรียบร้อย คราวนี้ต่อสายไฟตรงนี้ เสร็จละ เดี๋ยวลุงแหวงขอเวลาต่อ ไปที่ปลั๊กก่อนนะครับ เอาละทุกคน คราวนี้ก็ต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เอาละครับทุกคนถอยห่างมานิดก่อนดีกว่าครับ ไม่แน่ใจครับ ถอยห่างออกมานิดนึง เผื่อมันจะเกิดอุบัติเหตุบึ้มบั้มขึ้นมาครับทุกคน <laughs> เอาละครับ 4 3 2 1 เสียบ จึ๊บ ไอ้ ยะ เฮ้ย ทำงานครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานครับทุกคน อ้าวในเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว ทีนี้เราลองมาดูว่า ลม มันออกมันเข้าตรงท่อไหน นะครับทุกคน อันนี้น่าจะ เป็นลมเข้าครับตัวดูดเข้า แล้วก็ นี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลมออกครับทุกคน ตรงนี้เป็นจุดที่ลมออก แล้วทุกคนดูนะว่ามันใช่ไหม นี่ครับ นี่ ปลิวเลยว้าวปลิวไปเลยครับ โอเค ในเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงาน ไม่รู้ว่าในคอมเพรสเซอร์ ยังจะมีน้ำมันอยู่หรือเปล่ามันต้องมีสิเนาะน้ำมัน เพราะเราไม่ได้เททิ้ง ปกติในคอมเพรสเซอร์ มันจะมีน้ำมันอยู่ นี่ร่องรอยน้ำมัน ร่องรอยน้ำมันเหมือนมันจะรั่วหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ลุงแหวง ไอ้ พ่นโซเน็กลงไปเมื่อ ตอนที่จะรื้อออกมาครับ ขั้นตอนการเอา ตัวนี้ครับ มาใส่ที่ท่อนี้ แล้วก็จะทดลองเอาไป เติมมอเตอร์ไซค์ดู เอาละ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเอา สาย เติมลม มาเสียบเข้ากับ ท่อที่ จะให้ลมออกนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ในเมื่อ ต่อสาย เติมลม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุงแหวงก็จะลองเอามา เติมให้กับมอเตอร์ไซค์ ที่จอดอยู่นี่เลยครับ ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม ก่อนอื่นก็ต้อง ปล่อยลม คันนี้ออกให้หมดก่อน จะเลย นะครับ นี่ เอาละ ไม่มีลมแล้วคราวนี้ เสียบ ปั๊บ ใช้เวลากี่นาที ตอนนี้ 3 โมง บ่าย 3:57 โอ้ไวเหมือนกันครับทุกคน โอ้สุดยอด ลมมันแรงเหมือนกันเลยทุกคน โอ้ ไวเอาเรื่องเหมือนกันครับทุกคน แข็งโป๊กแล้วตอนนี้ พอแล้ว โอ้โหสุดยอด ก็สรุปว่าการ DIY คอมเพรสเซอร์เก่า จากตู้แช่เก่า ตู้เย็นเก่า ทำเป็นปั๊มเติมลมให้กับมอเตอร์ไซค์เป่าลูกโป่ง ก็ใช้งานได้จริงครับทุกคนครับ ทีนี้ก็ต่อไปลุงแหวงก็จะมาทำให้มันสมบูรณ์ ให้มันใช้งานได้สะดวกนะกว่านี้อีก เพราะว่าวันนี้แค่เป็นการทดสอบทดลองดูก่อน หลังจากนี้ลุงแหวงก็จะทำฐานให้มันเคลื่อนย้ายได้สะดวก อาจจะใส่ล้อทำเป็นเคลื่อนย้าย เคลื่อนไปเคลื่อนมาได้สะดวกเนาะเหมือนปั๊มลมทั่วไป แล้วก็จะเสริมอีกนิดนะครับ ลุงแหวงได้ทราบมาจากผู้รู้ใน YouTube นี่แหละครับ คือเขาบอกว่าคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นตู้แช่ มันจะเป็นระบบปิด มันจะมีแบบระบบปิดหมุนเวียนเนาะมันจะเป็นระบบหมุนเวียนอากาศหมุนเวียน ไม่ให้อากาศภายนอกเข้าไปในตัวคอมเพรสเซอร์ได้เนาะทีนี้มันจะมีท่อลมเข้าดูดเข้ากับลมออกใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราเอามาตัดออกแล้ว ตัวที่ลมออกเนี่ยลมเข้าเนี่ยมันก็จะโล่งไม่มีอะไรมากรองอากาศลมที่จะเข้าไปในหมุนเวียนเข้าไปในคอมเพรสเซอร์เนาะเขาบอกว่าถ้าต่อไปนานๆมันจะสกปรกมันจะดูดเอาเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไปในคอมเพรสเซอร์ทำให้คอมเพรสเซอร์พังเสียหายได้ เขาบอกให้หาอะไรก็ได้มากรองไม่ให้เศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไปในคอมเพรสเซอร์ลุงแหวงก็ว่าจะหาซื้อไอ้กรองน้ำมันเบนซินมาสวมเข้าไปตรงนี้เนาะเพื่อกรองอากาศป้องกันระยะยาวไม่ให้คอมเพรสเซอร์พังอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้กับพ่อบ้านสายซ่อมสายช่างสาย DIY ทั้งหลายนะครับ เจอคอมเพรสเซอร์แอร์เก่าคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นเก่าก็อย่าทิ้งนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้ต่อไปครับทุกคนก็คอยดูตอนที่ลุงแหวงอัปเกรดปรับปรุงให้มันใช้งานได้สะดวกกันต่อไปในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ เป็นไปได้ก็ผู้ที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ